เกิดเป็นคนอีสานมันเป็นหนักหัวพ่องใครอ่ะ เกิดเป็นคนอีสานมันเป็นหนักหัวแม่งใครอ่ะ เกิดเป็นคนอีสานมันเป็นหนักหัวใครอ่ะ เกิดเป็นคนอีสานมันทำให้ใครไม่หายใจอ่ะ แล้วเกิดเป็นคนอีสานเป็นหนักกับบาลหัวคุณหรือเปล่าถึงได้มาพูดดูถูกเหยียดหยามหรืออยากถูกหามไปส่งโรงพยาบาลฟื้นมาพิการไม่มีใครต้องการแล้วคานมาขอขมาอ่ะแล้วพูดมาว่า ผมรู้เท่าไม่ถึงการพ่อง
เขาเหยียบย่ำดินแดนอีสาน คนอีสานก็มีหัวใจ เหยียบย่ำซุ่มคอยเกินไป เลือดอีสาน เอาสมองส่วนใดนอคิดว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้ ซุ่มนิสัยบ่ดี
ฟังกูนี่ โย กูมันคนอีสาน กูมันเลือดอีสาน บักใดที่เขามาพ่านนะกูสิเตะปากมึง กูมันคนอีสาน กูมันเลือดอีสาน คันว่าว่าลำคาญเดี๋ยวกูสิตบปากมึง กูมันคนอีสาน กูมันเลือดอีสาน คันแม่นบ่มักอีสานก็อยู่ซื่อๆคือแขวของเทิงของมึง อยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่ครับผม โย่ เลือดอีสาน
เลือดอีสานครับ
หน้าตาก็อุบาทว์แล้วทำตัวก็อุบาทว์อุบาทว์อีดอกคนอีสานแล้วมันเป็นจังไดคะคนอีสานแล้วมันก็งามจังซี่ล่ะเข้าใจบ่ ลองมาเบิ่งหนุ่มอีสานนี่มีแต่ของใหญ่ๆแม่นบ่
โอ้ยพวกคนอีสานมาจอดอะไรตรงนี้วะ
เป็นหยังคนอีสานให้จอดไม่ได้สีหาก็ไปน้าไหมเนี่ยขับไปน้าซื้อดิรถคันเนี่ยเดี๋ยวใส่มา
ขับปอร์เช่ไปโลกา
โลกาใส่มา
โลกาอยู่ไฮซอยแม่
โลกาใส่แม่ ทำไมครับคนอีสานแล้วไงครับ คุณเป็นคนที่ไหนก็ช่างคุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกเผ่าพันธุ์ตัวเองคนอีสานดำเพราะแดดจริงไหมเนี่ย
ดำแดดเพราะแบกปูนค่ะ
โอ้โหดำจนเห็นเส้นเลือดเลยครับผมจะบอกให้คุณไม่มีสิทธิ์ดูถูกเผ่าพันธุ์ตัวเอง คุณจะมาจากไหนก็ช่างคุณก็กินข้าวได้ทีละคำเดินได้ทีละก้าวใช้ชีวิตได้แค่ทีละวันเหมือนกันไม่มีพิเศษกว่าใคร คนจังหวัดไหนคนต่างประเทศคุณจะอยู่ที่ไหนก็ช่างทั้งไงครับผมคนอีสานปากแตกเป็นจังหวัดเดียวเหรอครับจำเอาไว้นะคนทุกที่ปากแตกได้เหมือนกันอย่ามาพูดอย่างนี้ปากแตกแน่นอนก็เจอคอยดู ไอ้น้าไม่ได้เนี่ย
ให้ถามแหน่ คันกูจ้างรถดัม รถเทรลเลอร์ รถเกี่ยวข้าว รถแมคโครไปเหยียบปาก ซุมหมู่ที่มันดูถูกคนอีสานน่ะ กูสิติดคุกบ่ กูคืออยากเฮ็ดแท้ ปากดีคัก ปากดีแรง ด่าคนเหยียดคนน่ะ แค่แบบคำเว้ามันเว้าออกมาเหยียดคนอีสานก็ส่อสันดานมันแล้วว่ามันแบบ เกิดมาแล้วแบบ เกิดมาเสียชาติเกิดแหม สมองบ่มี กูว่าแม่นบ่ได้กินข้าวเป็นอาหารดอก น่าสิกินขี้เถ้า บ่ซั้นก็ขี้เจ้าของล่ะเนาะ